โดยฟิลเทเลคอมครับเปิดรับสมัครตัวแทนขึ้นมาครับแต่เป็นตัวแทนแบบไม่มีหน้าร้านครับเขาทำแพลตฟอร์มในการรับสมัคร dealer ขึ้นมาซึ่ง dealer เนี่ยสามารถลงทะเบียนซิมเติมเงินได้เหมือนค่ายโทรศัพท์มือถือเลยแต่ว่าแค่คุณนะครับมีซิมการ์ดคุณก็เป็น dealer เขาได้เลยโดยเป้าหมายเนี่ยฮะใครที่สมัครเข้าร่วมโครงการนะฮะจะสามารถ เปิดแพ็กเกจเข้ามาเนี่ยนะฮะจะทำธุรกรรมต่างๆได้เหมือนกับค่ายโทรศัพท์มือถือทุกค่ายเลยนะฮะประเด็นก็คือแล้วเปิดรับ ทั่วประเทศเลยนะเปิดรับทั่วประเทศเลยคุณอยู่จังหวัดไหนคุณอยู่พื้นที่ไหนคุณสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้เมื่อเดือนที่แล้วครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนกรกฎาคมนะฮะประมาณ16กรกฎาคมครับนะฮะทางบอสเอเองเนี่ยก็เพิ่งประกาศออกไปนะฮะตอนนี้เนี่ยมี dealer สมัครทั่วประเทศแล้วนะฮะสมัครทั่วประเทศแล้วนะครับ77จังหวัดนะฮะตอนนี้มีคนสมัครทั้งประเทศแล้ว77จังหวัดครับอย่างเนี้ยฮะตอนนี้อย่างพี่กบเองอยู่สุขุมวิท101/1นะก็เนี่ยสมัครแล้วตอนนี้ใครก็ตามแต่ที่เข้ามาดูตอนนี้ครับคุณอยากจะมีร้านเป็นตัวแทนค่ายโทรศัพท์มือถือไหมคุณสมัครเข้ามานะเปิดสิทธิ์เข้ามาคุณอยู่ตรงไหนคุณสมัครเปิดปักหมุดเปิดร้านพี่กบอยากจะบอกอย่างนี้ครับวันนี้เนี่ยใครที่เข้าสมัครตอนนี้เหมือนกับมาจับจองพื้นที่ครับ โครงการซิมปันสุขเนี่ยเขาเปิดมาเนี่ยนะครับเขามีระยะเวลานะเปิดตั้งแต่มกราคมแต่มันจะไปสิ้นสุดโครงการนะครับก็คือเดือนมีนาคมนะ31มีนาคมเดือนหน้านะฮะปีหน้านะครับทั้งหมดเนี่ย15เดือนครับนะฮะข่าวร้ายนะฮะข่าวดีคือท่านเข้ามาฟังข้อมูลวันนี้ข่าวร้ายคือถ้าท่านมาฟังวันนี้แล้วไม่ตัดสินใจจะบอกว่าตอนนี้โครงการซิมปันสุขนะเราเปิดมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย7เดือนมีคนสมัครเข้าร่วมโครงการตอนนี้ 20,000 dealer เหลือเวลาอีก8เดือนเหลือเวลาอีก8เดือนครับ8เดือนอย่าคิดว่ามันนานนะครับนะฮะ8เดือนเนี่ยเอา30นะฮะ8 3 8 24 240วันครับนับถอยหลังไปเลยนะฮะพรุ่งนี้เนี่ยเหลือ239วัน238วัน237วัน236วัน235วันมันไวมากเหลือเวลาอีกแค่200นะฮะ200นะฮะ200กว่าวันเท่านั้นกับโครงการนี้โดยในโครงการนี้ครับบริษัทตั้งเป้าหมายว่าจะรับสมัคร dealer เนี่ย1ล้าน dealer ทั่วประเทศตอนนี้มีคนสมัครเข้ามาแล้วเนี่ย20,000ยังขาดอยู่เท่าไหร่ฮะ980,000นะฮะครบสิ้นเดือนมีนาคมนะฮะครบ240วันบริษัทปิดโครงการครับปิดโครงการถึงตอนนั้นเนี่ยคุณอยากจะเข้ามาทำโครงการซิมปันสุขให้ตายยังไงนะครับคุณก็เป็นได้แค่ผู้บริโภค เราเป็นได้แค่ผู้บริโภคใช้ซิมอย่างเดียว แต่วันนี้เนี่ยใครฟังแล้วเนี่ยแล้ว get เนี่ยสมัครเข้ามาตอนนี้คุณมีโอกาสขยายสาขาหรือศูนย์บริการอีก 980,000นะใครเอาช่วยกด8ครับโดยการรับสมัคร dealer ของโครงการซิมปันสุขเขาบอกว่าบริษัทจะไม่เอางบการตลาดไปจ้างดาราไปจ้างพรีเซนเตอร์แต่บริษัทจะเอางบการตลาดในการขยายศูนย์บริการทั่วประเทศเนี่ยนะครับเอามาเป็นค่าการตลาดให้กับคนที่สมัครเข้ามาตอนนี้ แล้วช่วยกันขยายศูนย์บริการบริษัทมีการตั้งเป้าหมายบอกว่าถ้ามี dealer เนี่ยครบ1ล้าน dealer บริษัทจะมีรายได้จากการขยายศูนย์บริการ1ล้านศูนย์เนี่ยอยู่ที่ 3,000 ล้านครับ 2,070% ของ 3,000 ล้านเนี่ยคือ 2,400 ล้านบาทคำถามคือคุณอยากจะเข้ามาเนี่ย8เดือนเนี้ย240 วันเนี้ยไอ้เม็ดเงิน 2,400 ล้านบาทคุณจะเอาเท่าไหร่ พิมพ์เข้ามาหน่อยฮะ คำถามคือมาฟังวันเนี้ย คำถามคือมาฟังวันเนี้ย240 วันจากนี้เนี่ยค่าการตลาด 2,400 ล้านบาทเนี่ยคุณจะเอาเท่าไหร่ฮะคุณจะเอาเท่าไหร่คุณใช้เงินแค่ 1,500 บาทคุณจะมาเอาเงินงบการตลาดตรงนี้ 2,400 ล้านคุณจะเอาเท่าไหร่ครับจะเอาเท่าไหร่ฮะเอาไหมถ้าเอาพิมพ์เอาฮะ